มเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความ
นี้นะครับท่าน ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศบาลตำบลนนบุรี นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่ง เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของตัว อำเภอสหัสขันธ์ของเราเนี่ยมันจะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นศึกษาความรู้จากในส่วนของตัวซากดึกดำบรรพ์นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลังจากที่ในชมรมนะครับท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ก็ได้มีการ พูดคุยกันนะหารือกันกิจกรรมหลักในห่วงเวลานั้นให้สอดคล้องนะครับกับในส่วนของนโยบายของรัฐบาลในการที่จะส่งมีการเกิดในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เราจะจัดในช่วงของตัวเทศกาลปีใหม่
ไม่เหมือนที่อื่นนะก็คือเป็นการสวดมนต์ข้ามปีโต้ลมหนาวที่บริเวณยอดเขาภูสิงห์ จึงมีพุทธศาสนิกชนนะฮะเดินทางมาร่วมเป็นจำนวนมากนะก็เต็มลานธรรมทุกๆปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน
ที่ดึงดูดคนมาได้ในอัตราที่สูงนะคะแต่ทำยังไงคนที่มาเที่ยวแล้วจะมาจับจ่ายใช้สอยที่เรานะคะดังนั้นการดึงคนให้อยู่ที่เรานานที่สุด
ใน บริเวณที่จัดงานนั้นเราก็จัดเจ้าที่ตำรวจนะครับทั้งสายตรวจและจราจร รวมทั้งชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบนะครับ ออกรักษาความสงบเรียบร้อยครอบคลุมทุก
ในกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็ ก็ขอที่จะเชิญชวนนะครับให้ที่อย่างไรนะครับในส่วนของกลุ่มต่างๆซึ่งกิจกรรมหลักอย่างน้อยในเรื่องของการในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับประจำทุกปีก็คือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาลมีการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจ
พูดให้เราได้สัมผัสถึงคำว่าฟินเวอร์ในพื้นที่ของอำเภอภูสิงห์ในช่วงของงานนะคะว่า
อำเภอ
นักท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ในช่วงของงานเนี่ยค่ะฟินเวอร์เนี่ยเราจะฟินแบบไหนแล้วมันจะเวอร์แค่ไหนในช่วงที่เราจัดงานคะ
ที่หน้าหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอสหัสขันธ์ซึ่งอาจจะเป็น สวนปอเทืองนะครับสวนปอเทืองที่เหลืองอลามนะครับที่เราจะได้ให้พี่น้องประชาชนนะครับตอนเย็นๆเย็นๆค่ำๆนะครับได้มาเดินชมมาเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอสหัสขันธ์อีกที่หนึ่งนะครับก็ขอครับแชร์เพื่อให้ให้ ให้ทุกทุกท่านนะครับได้รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับเป็นการอะไรนะครับแต่เราทำซื้อบัตรเนี่ยครับเป็นการกิจกรรมที่หารายได้นะครับส่วนหนึ่งเองเป็นสาธารณกุศลนะครับเป็นการซื้ออุปกรณ์งานฟินเวอร์อีหลีหนาวนี้ที่ภูสิงห์นะครับซึ่งตามวัตถุประสงค์เองเนี่ยเราก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเป็นกิจ
ที่การ แถลงข่าวนะครับฟินเวอร์อินดี้หนาวนี้ที่ภูสิงห์ครับ
ตีว่าจะยังว่าใครมันก็ขึ้นเลย แต่ผาเบียงนะผาเบียงเหรอคะ
เอาแต่ผาเบียงคนก็ต้องเข้า
น้ำเนี่ย ค่ะได้จะคว่ำก่อนนะคะ แล้วนะคะ พีซีเราก็มีมานะคะวันนี้
ว่าน่ากินก๋วยเตี๋ยวมาเลยเหมือนกัน
หวานก็บอกอยู่ว่าเขาจะจีเขาจี
รูปหัวใจด้วยนะครับ
ไม่ขึ้นเนาะ อันนี้สุกแล้วค่ะ ไหนคะสุกแล้วคะ
สุกแล้วเอาออกไปเวียงไว้นี้
สนุกสนานกันใหญ่
โอเค
สองสาม โอเคค่ะ